ขอบคุณนะครับ พลอย
แก มันพลอยแฟนเก่าพี่อติใช่ปะ
มาได้ไงเนี่ย
มุก นี่พลอยนะ
อ๋อ พลอยที่เป็นแฟนเก่าพี่อตินะคะ
ลืมแนะนำตัวไปเลยค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เป็นแฟนเก่าของพี่อาติ แต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะมุก
จ้า ขอบคุณมากเลยนะพลอย ขอบคุณที่มาแสดงความยินดีนะเกาะแขนผัวกูเชียว <laughs> ขอบคุณนะแฟนพูดถึงบ่อยๆ
ว่าแต่มายังไงเนี่ย ใครเชิญเธอไม่ทราบ
แหม งานแต่งพี่อติทั้งทีเนี่ยจะพลาดได้ไงล่ะ เพราะเราอ่ะเป็นรักแรกของกันและกันไง
มุก พี่เป็นคนชวนพลอยมางานแต่งของเราเอง
ใช่ เพราะว่าเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน แล้วตอนนั้นน่ะ เราก็มีความสุขกันมากเลยเนาะพี่อติ
รักแรกเนาะรักแร
ใช่เลยใช่เลย
ก
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าเวลามันจะผ่านไปเร็วขนาดนี้อะว่าแต่พี่อติคะตอนนั้นเราเลิกกันเพราะอะไรอะ
เราเลิกกันทำไมเนอะ อ๋อ พี่นึกออกแล้วพลอย ตอนนั้นน่ะ เราสองคนต้องแยกย้ายกันไปทำงานพลอยต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ส่วนพี่อ่ะต้องทำงานที่บริษัทที่พี่ทำอยู่ตอนนี้ พี่ก็เลยได้มาเจอมุกไง
อ๋อ นี่ก็แปลว่าถ้าพลอยไม่ไปต่างประเทศเนี่ย เราก็คงยังรักกันอยู่อะเนาะ
มันน่า
ไอเองไม่ใช่พลอย
ไอ้ ฉันเครียดนะฉันเครียด พี่อติดูสนใจยายนั่นมากกว่าฉันอีกอะแล้วถ้าเกิดพี่อติกลับไปคบกับยายนั่นอะฉันจะทำไงจะต้องเสียใจมากๆแน่เลย
แก ใจเย็นก่อน ก่อน ตอนนี้เขาสองคนก็เป็นแค่เพื่อนกันนะ แกไม่ต้องคิดมากหรอก อีกอย่างวันนี้งานแต่งแกนะเว้ย ฉันอยากให้แกเนี่ยมีความสุขที่สุดในงาน ห้ามเครียด
ไม่ได้ ฉันเครียด ฉันจะไม่เครียด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหายใจหายใจเข้าหายใจเข้าลึกหายใจหนึ่งหายใจเข้าอีกหนึ่งอีกหนึ่ง โอเคโอเคโอเคมีสติหรือยัง
โอ้
ฉันรู้ละ ฉันคิดแผนอะไรสนุกสนุกไว้ให้แกเรียบร้อย รอเลยจ้ะ ฮัลโหล ว่างไหมอะ ช่วยมางานแต่งมุกหน่อยสิ ขอแบบด่วนที่สุดเลยนะ โอเค
ดูดิ คุยกันกันน้องกันนิง ดูจากสายตาพี่อติแล้วอะ พี่อติยังรักยายนั่นอยู่แน่เลยอะ
แกไม่ต้องห่วง ฉันเนี่ยเตรียมแผนการไว้ให้แกเรียบร้อยแล้ว อะไร คอยดูได้เลย นั่นไง มาแล้ว
สวัสดีครับ อ้าวมุก
พัด คิดถึงจังเลย พี่อตินี่พัดแฟนเก่ามุกเองนะ
สวัสดีครับคุณอาติ ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม มุก คืออะไร
เอ้า ก็ทีพี่อติเนี่ยยังชวนแฟนเก่าของพี่อติมาเลย แล้วทำไมมุกจะชวนแฟนเก่าของมุกมาไม่ได้ล่ะ
มุกครับ ทำไมมุกไม่บอกพี่ก่อนว่ามุกจะเอาแฟนเก่าของมุกมางานแต่งของเราด้วยครับ
และทีพี่อติล่ะคะ ทำไมถึงไม่บอกมุกก่อน ว่าจะเอาแฟนเก่า
แต่พี่จำได้ว่าพี่บอกมุกไปแล้วนะครับ นี่มุกโกรธพี่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่า มุกไม่ได้โกรธมุกจะโกรธจะหึงจะหวงพี่อติทำไมล่ะคะ มุกไม่รู้สึกอะไรสักนิด
โกรธ แบบเนี้ยโกรธ
เอาละค่ะทุกคน จับคู่เต้นรำกันได้เลยนะคะ music
พี่อติค่ะเต้นคู่กับพลอยสิคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะเต้นคู่กับพลอยเอง
พาร์ทค่ะ music
พี่อติดูเจ้าสาวพี่สิคะ เต้นกับผู้ชายแบบนั้นน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพลอยพี่ว่ามุกก็เต้นทั่วไปเหมือนเรานี่แหละ
แต่พลอยว่ายังไงมันก็แปลกนะคะ ผู้หญิงอะไร ไปเต้นกับผู้ชาย น่าเกลียดน่าเกลียด
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้บ่าวสาวฉลองได้เลยค่ะ ดื่มเลย
เชิญครับ
อ๋อ ก่อนอื่นขอกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ขอบคุณแขกทุกๆท่านนะคะ ที่มางานแต่งของมุกกับพี่อติ พัด ขอบคุณพัดมากเลยนะ ที่อุตส่าห์มางานแต่งมุกอะ
พลอย พี่ก็ต้องขอบคุณพลอยเหมือนกันนะที่มางานแต่งของพี่กับของมุก
พัดไว้เราไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเนาะ
พลอยไว้เราไปที่ที่เราชอบไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ เขาใหญ่ดีไหม
ได้สิคะอยากไปพอดีเลยอะ
จำได้ว่า
เขา ใหญ่อะไร มุกทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าพี่ชอบมันมากเนี่ย ก็กลับไปคบกับมันเลย
Oh my god
นี่ มุกทำอะไรลงไปอ่ะ พลอย ไปเปลี่ยนชุดก่อน
พี่อติแล้วมุกอะ พี่อติทำไมไม่สนใจมุกเลย
ใจเย็นก่อน
พี่อติ
พลอย พี่ต้องขอโทษแทนมุกด้วยนะ
ไม่เป็นไรพี่อติพลอยเข้าใจ แต่ว่า พลอยคิดถึงพี่อตินะ เรากลับมาคืนดีกันได้ไหมพลอยยังรักพี่อติอยู่นะ
พลอยคิดจะทำอะไรอ่ะ พี่ไม่ได้คิดอะไรกับพลอยแล้วนะ
แต่ว่าพลอยคิดถึงพี่อติอ่ะแล้วพลอยก็คิดว่าพี่อติคิดถึงพลอยเหมือนกันน่ะ
เรื่องของเรามันจบไปตั้งนานแล้ว แล้วอย่างตอนนี้ พี่ก็มีมุกอยู่ และพี่ ก็รักมุกมากด้วย
แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรอ่ะ พี่อติไม่รักพลอยแล้วเหรอ
พี่รักพลอยนะ แต่รักในฐานะเพื่อนเท่านั้น ตอนนี้พี่ก็แต่งงานแล้ว พี่อยากสร้างครอบครัวกับมุก อยากมีลูกกับมุก พี่ไม่ได้คิดอะไรกับพลอยแล้วจริงๆ พลอยกลับไปเถอะ ขอตัวนะ
พี่อติ เดี๋ยวก่อนสิพี่
พี่อติ
มุก พี่ขอโทษนะครับ ที่ทำให้มุกต้องเข้าใจผิด พี่อะรักมุกมาก รู้ไหม
มุกขอโทษนะ มุกงี่เง่าหึงหวงไม่เป็นเรื่องอะที่มุกเรียกพัดมา มุกไม่ได้คิดอะไรกับพัดเลยนะ มุกก็แค่อยากประชดพี่อติ อยากให้พี่อติหวงมั่งอะพี่อติให้อภัยมุกนะ
ครับ พี่ให้อภัย แล้วมุกรักพี่มากๆ เหมือนที่พี่รักมุกไหม
อืม มุกรักพี่อติมากๆเลย
จุ๊บหน่อย แต่งงานกันแล้วมันจุ๊บได้
อย่า รอเข้าเรือนหอก่อน
ไม่เอา ไม่ทนไม่ไหวแล้ว